ห้องข่าว เอฟ เอ็ม ร้อย
สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการห้องข่าว เอฟ เอ็ม ร้อยค่ะ ในช่วงเล่าขานงานวิจัยช่วงนี้นะคะ เราจะไปติดตามกับอีกโครงการหนึ่งนะคะ ก็คือโครงการ ยู ทู ที ดอยหล่อ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภัทรชูประดิษฐ์ อาจารย์ประจำภาควิชากิจกรรมบำบัดคณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และหัวหน้าโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยพื้นที่ตำบลดอยหล่อค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะ อาจารย์เป็นหัวหน้าโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยพื้นที่ตำบลดอยหล่อนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่ตำบลดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นี่ครับ ภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราครับ
ค่ะอ่าก่อนที่จะไปติดตามความก้าวหน้าโครงการนะคะที่มาที่ไปค่ะอาจารย์คะอยากให้อาจารย์เล่านิดนึงค่ะว่าก่อนที่จะมาเข้าสู่โครงการนี้ค่ะอ่ามีที่มาที่ไปยังไงคะอาจารย์คะ
ครับ จริงๆแล้วพื้นที่ดำเนินการของตำบลดอยหล่อนะครับ ก็ได้ทำงานกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เรื่อยมาครับ จนถึงปัจจุบันครับ โดยเริ่มต้นที่ทีมของทางคณะเทคนิคการแพทย์ครับ ได้ไปทำกิจกรรมกับในพื้นที่ในเรื่องของทางด้านของเอ่อสุขภาพอนามัยชุมชน แล้วก็กิจกรรมอื่นๆร่วมกับองค์ องค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อครับ แล้วก็ในพื้นที่รอบข้างก็มีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนร่วมกับทางด้านของหน่วยสนับสนุนวิชาการรับใช้สังคมกับมช.อยู่อย่างเป็นระยะนะครับ
อืม
แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยในปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็มีโครงการ ยู ทู ที หรือว่าหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยนะครับ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่กระทรวงอว หรือกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเนี่ยได้เอ่อให้งบประมาณนะครับ มาทำกิจกรรมในการพัฒนาศักยภาพชุมชนในพื้นที่ร่วมกับทีมของบัณฑิต
ค่ะ อืม
แล้วก็ตัวตัวของประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะแล้วทำไมถึงมาเป็นดอยหล่อคะอาจารย์คะ
ก็เนื่องจากว่าพื้นที่ดอยหล่อเนี่ยมีบริบทที่เป็นกึ่งเมืองกึ่งชนบทนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่เป้าหมายของการทำงานนะครับ
ค่ะ
ที่เชื่อมโยงกันนะครับ กิจกรรมที่เอ่อเราเลือกในพื้นที่ของตำบลดอยหล่อก็เนื่องจากว่ามีเอ่อความสัมพันธ์กัน แล้วก็มีข้อมูลพื้นฐานครับที่เป็นทรัพยากรที่สำคัญ
อืม
ทั้งในแง่ของทรัพยากรตัวบุคคลนะครับ ในส่วนของท้องถิ่นที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็ส่วนของผู้นำชุมชนนะครับ ส่วนปราชญ์ชาวบ้าน
ค่ะ
ส่วนของกลุ่มเด็กเยาวชน กลุ่มของผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคนในชุมชนเนี่ยมีความใกล้ชิดกับนักวิชาการนะครับ ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
อืมค่ะอ่าทีนี้กลไกการดำเนินงานในพื้นที่ดอยหล่อค่ะเราเริ่มจากตรงไหนไปยังไงบ้างคะอาจารย์คะขั้นตอนการทำงานค่ะ
ขั้นตอนการทำงานนะครับก็เข้ามาถึงในเรื่องของ U ทู T ของพื้นที่ดอยหล่อนะครับที่เราทำงานร่วมกันกับท้องถิ่นชุมชนนะครับก็เน้นตามหลักการของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
Sustainable Development Goal เนี่ยที่ ยู เอ็น แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราดำเนินการนะครับก็เราก็เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ ตำบลเป้าหมายนะครับของโครงการเราเน้นรูปแบบการทำงานแบบมีส่วนร่วมครับเพราะว่าเราเชื่อว่าการทำงานที่เกิดจากการขับเคลื่อนแล้วก็มีส่วนร่วมทั้งฟากของ ชุมชนแล้วก็ฟากของนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจึงมีไฮไลท์ที่สำคัญก็คือว่าทีม
ค่ะ
U ทู T ดอยหล่อพวกเราเนี่ยไม่ได้ทำงานแค่ทีมจากกิจกรรมบำบัดของอาจารย์สุพัฒน์แล้วก็เทคนิคการแพทย์เท่านั้นนะครับเราได้ดึงไฮไลท์ในเรื่องของ healthcare นะครับของการดูแลสุขภาพชุมชนจากของฝั่งเทคนิคการแพทย์ก็จริงนะครับแต่เรามีเรื่องของการบูรณาการเรื่องของการเกษตรสมัยใหม่ครับที่เป็นเกษตรอินทรีย์แล้วก็การทำกิจกรรมจากอาจารย์ทางด้านคณะเกษตรศาสตร์ครับนอกจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการทำสื่อแล้วก็การส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชนครับของพื้นที่ดอยหล่อซึ่งก็ได้ทำได้ร่วมทีมกับของทางวิทยาลัยศิลปะสื่อและก็เทคโนโลยีครับผม
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นในพื้นที่ดอยหล่อเนี่ยก็คือมีถึง ห้า โครงการใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับมีห้ากิจกรรมโครงการย่อยภายใต้ ยูทู
อืม
ที ในเฟสที่หนึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ทีนี้ในส่วนของ อ่า แต่ละ อ่า โครงการค่ะ แต่ละกิจกรรมค่ะอาจารย์คะ ความคืบหน้าหรือความก้าวหน้าของแต่ แต่ละกิจกรรมเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับก็อาจจะขอเล่าจากไฮไลท์หลักก่อนนะครับในการส่งเสริมด้าน
ค่ะ
healthcare นะครับก็เป็นการขับเคลื่อนนะครับตอนนี้ก็มีความร่วมมือนะครับการขับเคลื่อนสำคัญจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อร่วมกับทางคณะเทคนิคการแพทย์นะครับแล้วก็ตัวของผู้รับการจ้างงานของพวกเราเนี่ยที่ลงไปทำงานด้วยนะครับซึ่งก็มีทั้งนักกายภาพบำบัดนักกิจกรรมบำบัดนะครับมีพยาบาลวิชาชีพในพื้นที่นะครับแล้วก็เราก็ร่วมทำงานกันแล้วก็ทางคณะเทคนิคการแพทย์เนี่ยท่านคณบดีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาครพรประเสริฐแล้วก็ทีมงานก็มีการขับเคลื่อนในเรื่องของศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้มีภาวะพึ่งพิงครับซึ่งตอนนี้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อก็ถือว่าได้รับการขับเคลื่อนเพื่อที่จะส่งเสริมสุขภาพชุมชนนะครับในการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเช่นคนพิการนะครับกลุ่มด้อยโอกาสในชุมชนครับมาได้รับบริการตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนร่วมกันนะครับแล้วก็โครงการเสร็จสิ้นไปในเฟสที่หนึ่งนะครับกิจกรรมโครงการก็มีการทำงานกันอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ยู ทู ที ของเราก็เป็นหนุนเสริมครับในกับโครงการ High Impact Project ของมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อที่จะทำในเรื่องของผู้นำสุขภาพชุมชนนะครับเพื่อที่จะ
อืม
พัฒนา Caregiver ที่จะทำหน้าที่ในการที่จะเป็นผู้ดูแลสุขภาพนะครับของทางชาวบ้านและก็ชุมชนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นด้านสุขภาพครับซึ่ง
ค่ะ
มีการทำงานที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นจุดโดดเด่นในการเริ่มต้นครับเพราะว่าเป็นองค์ความรู้แล้วก็การร่วมมือกับชุมชนครับ แล้วก็ในกิจกรรมเล่ากิจกรรมต่อไปเลยนะครับในเรื่องของไฮไลท์หลักในด้านของการท่องเที่ยวครับเนื่องจากว่าชุมชนดอยหล่อเนี่ยก็
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
คนคงทราบดีนะครับว่ามีพื้นที่นะครับก็คือมีผาช่อนะครับอยู่ในพื้นที่บริการนะครับซึ่งก็เปรียบเสมือนเหมือนแกรนด์แคนยอนเลยนะครับ
อืม
ซึ่งก็มีทางด้านป่าไม้เนี่ยให้การดูแลอยู่แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับในเรื่องของการส่งเสริมให้ชาวบ้านแล้วก็ชุมชนเนี่ยเกิดการยกระดับเนี่ยก็คงต้องมีแพลตฟอร์มที่สำคัญนะครับตรงนี้ทีมงานของ U ทู ที ดอยหล่อของมช.เรานะครับกับทีมของ วิทยาลัยศิลปะเทคโนโลยีนะครับเรากับทีมพวกเราก็ทำงานเราทำรายการครับชื่อว่าของดีที่ดอยหล่อครับก็ on air ทางด้านทาง
ค่ะ อืม
YouTube Channel นะครับถ้าค้นคำว่าของดีที่ดอยหล่อก็จะเจอเรามี คลิปนะครับที่แนะนำสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆแล้วก็ไฮไลท์สำคัญของเราก็คือว่าเรามีหนังสั้นนะครับหนึ่งเรื่องซึ่งเป็นการแสดงโดย
ค่ะ
นักศึกษาจาก กับบัณฑิตนะครับของพวกเรานะครับจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็ทีม
อืม
U ทู ที ด้วยก็ฝากติดตามชมนะครับเพราะว่าเราก็อยากแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าทุกๆคลิปนะครับเราได้ดำเนินการเนี่ยให้สื่อประชาสัมพันธ์เนี่ยมีสามภาษาครับเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
ซับไตเติลทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนครับเพราะว่าเราคาดว่าภายหลังจากการฟื้นฟูจากสถานการณ์ของโควิดที่จะเกิดขึ้นภายหลังเนี่ยเรื่องรายการของดีที่ดอยหล่อก็น่าจะถูกนำมาแชร์นะครับแล้วก็มีการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้มากขึ้นครับผม
ค่ะ อา ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องการท่องเที่ยวนะคะ
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นไฮไลท์ในมิติที่สามก็คือจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรครับ
ค่ะ
ก็ในช่วงที่เราไปทำงานนะครับก็ น่าสนใจมากในช่วงนั้นเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยดอยหล่อเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เหมือนเป็นทางผ่านในการที่จะไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับ เช่นจะขึ้นไปดอยอินทนนท์หรือจะไป พื้นที่อมก๋อยแม่แจ่มก็จะผ่านไปแต่จริงๆแล้วในพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็ประสบปัญหาเพื่อพวก
อืม
การเกษตรตกต่ำนะครับแล้วก็ กลุ่มผู้ที่ ทำการเกษตรในพื้นที่อย่างเช่นมะม่วงเนี่ยมะม่วง ดีๆเลยนะครับมหาชนกมะม่วงดีๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่สามารถที่จะ ส่งออกไปยังต่างประเทศได้แล้วก็ล้นตลาดเลยครับ
ค่ะ
ทำไปทำมาเหลือกิโลละบาทหรือว่านำมาแจกฟรีกันตรงนี้เนี่ยทีมของทางด้านคณะเกษตรครับแล้วก็สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมช.ครับเราก็เข้าไปถ่ายทอดเทคโนโลยีในเรื่องของการแปรรูปครับเพื่อให้ ผลิตภัณฑ์เช่นมะม่วงหรือว่าผักผลไม้ของพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะ เก็บได้แล้วก็ช่วยกันพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายในรูปแบบออนไลน์ออฟไลน์นะครับแล้วก็ขยับมาถึงเฟสเฟสที่สองในปีนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าโชคดีมากครับที่พวกเราเนี่ยมช.เนี่ยมี
อืม
partner เยอะเช่นนอกจากคณะเกษตรแล้วก็ยังมีมูลที่โครงการหลวงเชียงใหม่ครับก็ได้มาถ่ายทอดนะครับเรื่องของเทคโนโลยีการเลี้ยงจิ้งหรีดครับซึ่งหลายคนก็คงจะเริ่มได้ยินข่าวแล้วว่าเอ๊ะมีการผลิตจิ้งหรีดเพื่อเป็นในเชิงพาณิชย์อย่างไรบ้างนะครับก็มีการเลี้ยงนะครับแล้วก็การแปรรูป
ค่ะ
ข้าวเกรียบจิ้งหรีดนะครับคุกกี้จิ้งหรีด
อืม ค่ะ
น้ำพริกจิ้งหรีดนะฮะแล้วก็จิ้งหรีดทอดสมุนไพรตรงนี้ชาวบ้านเนี่ยได้มาเรียนรู้ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับซึ่งก็ได้ยกระดับแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ก็มาอีกครับเนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยการต้องทานข้าวช่วงที่ผ่านมามช.เราก็ได้นำพันธุ์ข้าวนะครับที่เป็นพันธุ์ข้าวคุณภาพสูงที่ผ่านการวิจัยเนี่ยแล้วก็ไปปลูกในพื้นที่ที่เป็นเกษตรอินทรีย์ของพื้นที่ดอยหล่อตอนนี้
ค่ะ อืม
Product พร้อมเรียบร้อยนะครับแล้วก็เริ่มมีการจัดจำหน่ายละนะครับเราก็จะลงสินค้าผลิตภัณฑ์ในช่วงเฟสที่สองนี้เพิ่มเติมด้วยครับครับผมก็โดยภาพรวมก็ครอบคลุมทั้งทางด้านของสุขภาพอนามัย
อืม ค่ะ
healthcare การเกษตรสมัยใหม่นะครับการ
ค่ะ
ยกระดับผลิตภัณฑ์สินค้าด้านการเกษตรรวมถึงเรื่องของสื่อแล้วก็การท่องเที่ยวครับในช่วง สิบเอ็ด เดือนที่เราทำงานก่อนหน้านี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ใน ในช่วงของการทำงานเนี่ย เราเจอปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรยังไงบ้างไหมคะอาจารย์คะ
แน่นอนครับเมื่อช่วงการทำงานที่ผ่านมานะครับเราเจอปัญหาอุปสรรคแรกแล้วก็คิดว่าทุกพื้นที่ต้องเจอด้วยกันก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับก็
ค่ะ
ทำให้เราก็ต้องใช้รูปแบบการทำงานเนี่ยอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามีผู้รับการจ้างงานที่เป็นบัณฑิตจบใหม่และประชาชนในพื้นที่นะครับลงทำงานในพื้นที่เราก็ให้เขาทำงานอยู่ในพื้นที่และฝ้าของอาจารย์มหาวิทยาลัยก็จะมีการโค้ชนะครับแล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้เราก็แก้ปัญหาด้วยการมีการจัดการประชุมนะครับทั้งเป็นออนไลน์นะครับแล้วก็
อืม
onsite เป็นบางครั้งนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดความยืดหยุ่นในการทำงานแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราได้เห็นฮีโร่ของชุมชนเกิดขึ้นมากมายในช่วงนั้นนะครับว่าเขาเป็นคนในพื้นที่แล้วก็ช่วยทำให้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ
ค่ะ
ในในพื้นที่ก็ทำให้เกิด นวัตกรรมต่างๆนะครับอย่างที่เล่าไปก็ผลักดันความร่วมมือที่ฟากของอุดมศึกษาก็พยายามครับในการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่มีความต้องการจำเป็นกับพื้นที่นะครับเราเรามีมช.นี่เราโชคดีที่เรามีนักวิชาการที่มีความรู้ความสามารถมากมายนะครับแล้วเราไปแมทช์กันกับสิ่งที่ชุมชนเนี่ยมีทรัพยากรอยู่เมื่อชุมชนเห็นความสำคัญครับเขาจะร้องขอแล้วเขาก็จะบอกเราว่าอาจารย์เราอยากได้
ค่ะ อืม
ตรงนี้นะตอนนี้เขาเริ่มเรื่องของการอบนะฮะเขาก็จะคิดถึงเรื่องของเอ้ยมีเทคโนโลยีอะไรที่จะช่วยทำให้เก็บผลิตภัณฑ์ได้นานขึ้นอ่าเราก็นำเทคโนโลยีการแปรรูปนะครับหรือแม้แต่ตอนนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
prototype ของสินค้ามันเริ่มลงตัวนะฮะเขาก็จะคิดถึงเรื่องของเอ๊ะทำไงให้ product เขาเนี่ยดูน่าสนใจอย่างเช่นตอนนี้เขาเด็กๆในทีมของเฟสที่สองนะครับก็กำลังเจาะลึกในเรื่องของข้าวคุณภาพสูงแล้วก็ผักผลไม้แปรรูปเพื่อที่จะยกระดับให้ เป็นสินค้าที่มีเรื่องราวแล้วก็คนเห็นถึงคุณค่าแล้วก็มูลค่านะครับแล้วก็สามารถที่จะเขาก็ทำเพจกันขึ้นมาด้วยครับชื่อว่าเพจ U ทู ที ตำบลดอยหล่อนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้ผลลัพธ์จากการดำเนินงาน อ่า ของโครงการตรงนี้ค่ะอาจารย์คะ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อ่ การเกิดการจ้างงาน เกิดการบูรณาการ ได้ผลลัพธ์อะไรในทางด้านไหนยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับผลลัพธ์นะครับในส่วนแรกที่เห็น ชัดเจนเลยก็คือเกิดการจ้างงานนะครับก็คือเป็นการจ้างงานระยะสั้นในช่วง สิบเอ็ด เดือนของกระทรวงอวนะครับมหาวิทยาลัยแล้วก็ผลลัพธ์ที่ติดตามมาเนี่ยก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยกับชุมชนเนี่ยนะครับก็กับท้องถิ่นเนี่ยก็มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนในกิจกรรมโครงการอื่นๆและผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือตัวของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับก็ให้การสนับสนุนสำหรับโครงการที่มีความโดดเด่นเพื่อที่จะเป็นโครงการผลกระทบสูงนะครับแล้วก็ให้งบประมาณมาทำงานเพิ่มเติมร่วมกับชุมชนในขณะเดียวกันครับผลลัพธ์ที่ตามมาฝากชุมชน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เกิดความตระหนักแล้วก็เกิดการจ้างงานต่อเนื่องครับเป็นที่น่าสนใจมากว่านอกจากงบประมาณระบบแล้วเนี่ยเขายังเห็นศักยภาพของน้องๆบัณฑิตของเรานะครับบางท่านเช่นมีบัณฑิตกิจกรรมบำบัดจากคณะเทคนิคการแพทย์มชเนี่ยนะครับได้ลงทำงานด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมาปรากฏว่าเมื่อเสร็จสิ้นการจ้างงานเนี่ยเขาเห็นความสำคัญของวิชาชีพแล้วก็การที่น้องมีศักยภาพน้องคนนี้ก็ได้รับการจ้างงานนะครับอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อนะครับนอกจากนั้น
อืม
คนอื่นๆนะครับหลายคนก็เริ่มได้งานนะครับในช่วงของ วิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนนี้ตัวของนักวิชาการอย่างพวกเราหรือว่าทีมทำงานของมช.เราก็ยังคงทำงานกับพื้นที่ต่อเนื่องครับอาจจะด้วยรูปแบบของการให้คำปรึกษานะครับแล้วก็มี U ทู T ในเฟสที่สองของปีนี้ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาระยะสั้นๆนะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมสิงหาและกันยานี้ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ แล้ว อ่า ในส่วนของชุมชนเองค่ะ เขามีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมให้กับทางโครงการไหมคะอาจารย์คะ
ครับจากการพูดคุยในการถอดบทเรียนนะครับชุมชนเองก็มีความพึงพอใจในระดับมากนะครับที่มีกิจกรรมโครงการในลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามครับชุมชนก็เมนชั่นมาในเรื่องของการที่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ากิจกรรมเนี้ยมีให้เขามีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้นในการร่วมคิดนะครับ อย่างที่เราทำเนี่ยก็คือทันทีที่เรารับเชิงนโยบายมาเราต้องอย่าเพิ่งรีบคิดเองนะให้ไปคุยกับเขานะครับแล้วก็คุยถึงความต้องการนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำงานอย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี้ก็คือหลักการมีส่วนร่วมนะครับที่ชุมชนรู้สึกพึงพอใจนะครับแล้วก็เกิดการพัฒนาในพื้นที่อย่างยั่งยืนแล้วเราก็มีบทบาทนะครับในการที่จะระดมนักวิชาการของมหาวิทยาลัยแล้วก็ทีมนักศึกษาของเราด้วยนะครับไม่ใช่แค่นักวิชาการอย่างเดียวนะครับไปลงทำงานกับพื้นที่ให้บรรลุวัตถุประสงค์ของตัวโครงการชุมชนก็จะรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งกับเขาแล้วก็เขาก็เป็นส่วนหนึ่งกับเราครับอันนี้คือเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่โครงการจบแต่ ความสัมพันธ์ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเนี่ยยังคงมีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ที่สำคัญคือชุมชนเนี่ยอยากที่จะยืนอยู่บนลำแข้งตัวเขาเองได้เพราะฉะนั้นทรัพยากรที่เราจะอุดหนุนเสริมเข้าไปเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ก็โดยตัวเนี่ยผมก็มองว่าเป็นเหมือนกับ seeding money คือเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างต้นแบบสร้างกระบวนการแต่จริงๆแล้วเนี่ยภาคท้องถิ่นนะครับเขาก็มีส่วนของงบประมาณหรือแหล่งสนับสนุนที่ทั้ง
อืม
in cash in kind ต่างๆในพื้นที่นะครับสามารถที่จะมาหนุนเสริมหรือแม้แต่การเข้าไปสร้างความเข้มแข็งให้กับวิสาหกิจชุมชนนะครับซึ่งเขามีการรวมกลุ่มมาอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่สำคัญมากที่นี่เรามีบุคคลสำคัญเช่นพี่ทองแห่งดอยหล่อเรามีลุงอารามแห่งดอยหล่อนะครับก็ถือว่าเป็นทั้งเกษตรกรแล้วก็เป็นปราชญ์ชุมชนนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เสียงสะท้อนเนี่ยผมเล่าก็คงไม่ดีเท่ากับไปพูดคุยกับตัวของผู้นำชุมชนที่ได้ทำงานกับเราครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจส่วนหนึ่งแต่เราก็คิดว่าแม้ว่าจะเผชิญปัญหาอุปสรรคนะครับแต่การที่ได้เริ่มต้นทำงานในพื้นที่เนี่ยประโยชน์มันเกิดขึ้นที่ชุมชนและที่สำคัญก็คือว่ามันได้ย้อนกลับมาที่ชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราได้ลงทำงานจากองค์ความรู้ทางวิชาการในระดับสูงเนี่ยเราสามารถถ่ายทอดแล้วก็เกิดการยกระดับเศรษฐกิจแล้วก็สังคมแล้วก็เขาเกิดรายได้แล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีแม้ว่าจะเผชิญกับวิกฤตของโควิด
อืม
สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ย ยังคงจะต้องมีเฟสต่อไปไหมคะ หรือว่าเรา เราจบโครงการตรง สิบเอ็ด เดือนนี้ยังไงคะอาจารย์คะ
ในส่วนของโครงการ สิบเอ็ด เดือนของเฟสที่หนึ่งครับจบไปเรียบร้อยแล้วเมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็มีการขยายนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งเฟสซึ่งเป็นเฟสระยะสั้นครับสามเดือนในเดือนกรกฎาคมสิงหาและกันยายนนี้ครับซึ่งเป้าหมายก็คือว่าจะต้องหยิบยกตัวของผลิตภัณฑ์ที่มีต้นแบบอยู่แล้วนะครับมาอย่างน้อย
อืม ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ผลิตภัณฑ์หรือบริการครับพื้นที่ดอยหล่อได้ดึงมาสองโปรเจกต์ย่อยในการมายกระดับผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อนำสู่ตลาดครับก็คือหนึ่งข้าวคุณภาพสูงครับที่ได้เล่าไปนะครับสองก็คือการแปรรูป
อืม ค่ะ อา
ผักและผลไม้แปรรูปครับซึ่งจะใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดที่เราจะทำแล้วนำมาออกแบบดีไซน์ตอนปีรอบนี้รอบก่อนเนี่ยบัณฑิตกับประชาชนยี่สิบคนแต่รอบนี้ในเฟสที่สองเนี่ยบัณฑิตกับประชาชนในพื้นที่เดิมเนี่ยจะได้รับอย่างละสี่ท่านนะครับเป็นแปดท่านครับก็ทำให้เขาก็มีกำลังคนน้อยลงแต่มาช่วยกัน
ค่ะ อืม
work งานกันต่อนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีความร่วมมือครับกับในกลุ่มของเซ็นทรัลทำนะครับก็คือเครือของเซ็นทรัลนะครับซึ่งให้เราไปทำกิจกรรมในการที่จะ
ค่ะ
นำสินค้าและผลิตภัณฑ์เนี่ยไปแสดงอีเวนต์นะครับในตลาดจริงใจนะครับซึ่งก็จะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนของเดือนสิงหานะครับแล้วก็ในช่วงเดือนกันยานะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราให้ความมั่นใจกับพื้นที่กับทางกระทรวงอวว่าเราจะยกระดับตัวของโปรโตไทป์ที่พัฒนาขึ้นมาแล้วในเฟสที่หนึ่งเนี่ย
อืม อ๋อ ค่ะ
ให้เลือกเป็นผลิตภัณฑ์หรือบริการที่สามารถ ขายได้จริงนะครับจริงๆรอบที่แล้วก็ขายได้แล้วนะครับ
อืม
แต่รอบนี้ต้องดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น
ค่ะ อา
นะครับ แล้วก็กลุ่มท้องถิ่นหรือวิสาหกิจในชุมชนเขาต้องเข้มแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายบทบาทของเราจะลดลงครับ
อืม
ลดลงคือจะลดการช่วยเหลือทั้งทรัพยากรการเงินแต่จะช่วยเหลือเป็นโค้ชเพิ่มขึ้น หรือถ้ามีกิจกรรมหรือโครงการร่วมกับมหาวิทยาลัยนะครับเราก็จะสนับสนุนพื้นที่เป็นพิเศษครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเราเข้าไปในการที่จะช่วยให้เขาเนี่ยยืนได้ด้วยตนเองนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลย แต่อย่างไรก็ตามใน รอยเท้าทางอินเทอร์เน็ต หรือรอยเท้าทางนิเวศนะครับ
ค่ะ
เราก็ได้ฝากรายการของดีที่ดอยหล่อทาง YouTube Channel นะครับ
อา
มีทั้งหมด เก้า อี พี นะครับ อยากจะให้หลายๆท่านได้ค้น
โอ้
YouTube นะครับ ว่ารายการของดีที่ดอยหล่อ ก็จะเจอ เก้า อี พี ของรายการของพวกเรานะครับ ซึ่งก็เป็นทีมของนักศึกษาบัณฑิต แล้วก็อาจารย์พวกเรามาทำรายการ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะฝากหนังสั้นครับ เรื่องของดอยหล่อนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นหนังสั้นพาเที่ยว น่ารักน่ารักที่คุณอาจจะหลงรักดอยหล่อไปเลยนะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็เราก็คิดว่าเราอยากจะทำให้ โครงการจบแต่ร่องรอยของต้นแบบต่างๆที่เราได้พัฒนาไว้เนี่ยชุมชนยังได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็ยังเกิดการขับเคลื่อนต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์มีประเด็นไหนเพิ่มเติมอยากจะฝากดอยหล่อไว้ให้พี่น้องประชาชนได้ไปสัมผัสจริงๆนะคะ หลังโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงแล้วเนี่ยค่ะ ไปช่วยอุดหนุนนะคะ ชุมชนยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ ด้วยความที่ ชุมชนเองเนี่ยก็มีความคาดหวังนะครับ ว่าอยากที่จะให้หลายๆคนได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนดอยหล่อนะครับ ตอนนี้แลนด์มาร์คสำคัญเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ ผาช่อนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อา
นอกจากนั้นแล้วจริงๆชุมชนเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ชุมชนมีเกษตรอินทรีย์ แล้วก็เริ่มเป็นแหล่งเรียนรู้ครับ ที่จะให้เกิดการเยี่ยมเยียน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้า ฟังรายการนี้นะครับ จาก เอฟเอ็ม
ค่ะ
ร้อยแล้ว อยากจะค้นหาทำความรู้จักกับดอยหล่อ หรือว่าของดีที่ดอยหล่อผ่านโครงการ ยู ทู ที ดอยหล่อ มช นะครับ ก็ติดตาม แล้วก็เวลาที่เดินทางผ่านเส้นทางการท่องเที่ยวเนี่ย เพื่อจะมีเป้าหมายไปยังอำเภอจอมทองนะครับ ไปยังดอยอินทนนท์นะครับ ก็ขอให้ปักหมุดนะครับ ในการที่จะแวะเยี่ยมเยือนนะครับ พื้นที่ของตำบลดอยหล่อนะครับ ในจุดของ วัดพระธาตุนะครับ ดอยแก้วนะครับ มีตลาดชุมชนนะครับ แวะอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเทรนด์เนี่ย ประชาชนก็ชอบนะครับ ที่จะชอบที่จะไป
อืม
แวะเยี่ยมชมในจุดต่างๆ ที่ถือว่าเป็น signature นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเข้าไปในรายการเนี่ย เราก็มีการทำแผนที่นะครับ แล้วก็ผังชุมชนต่างๆ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับ ในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเชื่อมโยงกับองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อด้วยครับ เพราะก็เป็นท้องถิ่นในพื้นที่ที่รับผิดชอบครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับ ด้วยความยินดีครับ กับ
ค่ะ
อยู่โครงการ ยู ทู ที พื้นที่ตำบลดอยหล่อครับ อาจารย์สุภัทร สุประดิษฐ์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภัทรชูประดิษฐ์นะคะภาควิชากิจกรรมบำบัดคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะท่านอาจารย์เป็นหัวหน้าโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยพื้นที่ตำบลดอยหล่อค่ะซึ่ง ในความก้าวหน้าของโครงการ U ทู ที ซี เอ็ม ยู ดอยหล่อนะคะเป็นโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการนะคะซึ่งในพื้นที่ดอยหล่อนะคะก็มีการ ลงไปของทางหัวหน้าโครงการแล้วก็คณะทำงานนักวิชาการของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในกิจกรรมหลายๆด้านด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการพัฒนาสุขภาพชุมชนการส่งเสริมเกษตรการท่องเที่ยวสิ่งแวดล้อมการพัฒนาศักยภาพผู้นำการเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะคะห้าโครงการย่อยที่ดำเนินงานในพื้นที่ตำบลดอยหล่อก็คือ กิจกรรมส่งเสริมการเกษตรสมัยใหม่และการแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตรในท้องถิ่นนะคะโดยคณะเกษตรศาสตร์และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะกิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านกระบวนการประชาสัมพันธ์และสร้างผู้ประกอบการที่มีความสามารถด้านภาษานะคะโดยวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีค่ะการส่งเสริมสุขภาพเพื่อการแก้ไขปัญหาจากโรคไม่ติดต่อนะคะการประเมินความเสี่ยงเพื่อการเฝ้าระวังภาวะกระดูกพรุนสุขภาพทรวงอกอีกโครงการหนึ่งก็คือการสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงในชุมชนโดยคณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ ซึ่งกลไกในการดำเนินงานในพื้นที่ตำบลดอยหล่อโดยคณะทำงานโครงการ U ทู ที ดอยหล่อจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับชุมชนนะคะก็มีขั้นตอนการดำเนินงานในเฟสแรกที่เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสิบเอ็ดเดือนในปีที่ผ่านมานะคะมีการประชุมวางแผนมีการลงมือปฏิบัติตามแผนที่วางไว้มีขั้นตอน ในการประเมินการดำเนินงานนะคะแล้วก็นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ในการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาแล้วก็หารูปแบบแนวทางที่เหมาะสมในการขับเคลื่อนกิจกรรมในชุมชนแล้วก็นำไปปรับใช้ในการดำเนินงานให้สำเร็จตามเป้าหมายต่อไปนะคะซึ่งผลลัพธ์จากโครงการนี้นะคะทำให้เกิดการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่ประชาชนนักศึกษาจำนวน ยี่สิบหก คนด้วยกันนะคะและผู้ปฏิบัติงานได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นทั้งด้านการเงินด้านดิจิทัลด้านสังคมด้านภาษาอังกฤษนะคะเกิดกิจกรรมการบูรณาการทักษะใหม่กำลังคนกิจกรรมโครงการในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นไปตามความต้องการของชุมชนนะคะ ส่วนผลลัพธ์เชิงเศรษฐกิจนะคะก็มีการประเมินนะคะว่าจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบต่อปีนะคะแล้วก็เพิ่มผลิตภาพต้นทุนที่ลดลงร้อยละยี่สิบมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบ ห้า แรงงานที่ลดลงร้อยละยี่สิบห้านะคะ ส่วนผลลัพธ์เชิงสังคมนะคะ ก็คือการเรียนรู้ปรับปรุงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้ดีขึ้น รู้จักการป้องกันส่งเสริมสุขภาพ ลดความเหลื่อมล้ำในชุมชนนะคะ ปรับปรุงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และประชาชนค่ะ มีสัมมาชีพและรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งข้อเสนอแนะจากบทเรียนที่ได้รับจากการดำเนินโครงการ U ทู T ดอยหล่อ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด เดือนนะคะ ก็เกิดหลายด้านนะคะ ทั้งความร่วมมือและบทเรียนสำคัญต่างๆใน ในการที่จะทำงานร่วมกันที่ผ่านมานะคะ คณะทำงานเกิดกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาร่วมกับชุมชนโดยหลักการมีส่วนร่วมนะคะ ผู้รับการจ้างงานได้มีโอกาสทำงานร่วมกันโดยใช้ปัญหาของชุมชนเป็นฐานในการพัฒนานะคะ นักวิชาการจากมช.ก็มีโอกาสถ่ายทอดเทคโนโลยี องค์ความรู้แก่ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แหล่งเรียนรู้ในชุมชนเกิดการใช้ประโยชน์ในกิจกรรมโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่องค่ะ ชุมชนรับรู้ถึงความเป็นเจ้าของเข้าใจปัญหาตลอดจนได้แนวทางในการพัฒนาชุมชนในมิติต่างๆ ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมเกษตรท่องเที่ยวและสุขภาพอย่างยั่งยืนต่อไปนะคะอย่างที่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุภัชชูประดิษฐ์นะคะ หัวหน้าโครงการวิจัยที่ท่านได้ เล่าให้ฟังนะคะว่าพื้นที่ดอยหล่อเนี่ยจริงๆก็มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวนะคะ มี กิจกรรมที่ทางชุมชนเนี่ยเขาทำอยู่แล้วนะคะ ทางนักวิชาการหรือว่านักวิจัยของมช.ที่ลงไปเนี่ยก็ไปช่วยนะคะในการทำให้เห็น เป็นรูปร่างแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเกิดความภูมิใจเกิดความเป็นเจ้าของแล้วก็ ในส่วนไหนที่มีปัญหาเนี่ยก็ไปอุดปัญหาหรือว่าไปแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ ทั้งในส่วนของ ข้อเสนอแนะที่มาจากพื้นที่เองกับในส่วนองค์ความรู้ที่มช.มีนะคะ ก็เอาไปแมทชิ่งกันนะคะ เพื่อให้เกิดกระบวนการในการสร้างแล้วก็พัฒนายกระดับต่างๆให้เกิดความเข้มแข็ง อย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เรื่องของ สินค้าเกษตรนะคะ เพราะว่าเฟสแรกที่ทำจบลงไป สิบเอ็ด เดือนนั้นนะคะ ในส่วนของโครงการเฟสสอง ซึ่งมีระยะเวลาสั้นกว่าก็คือ สาม เดือนนี้นะคะ ก็คือการเอาผลิตภัณฑ์ที่เป็นต้นแบบนะคะ ที่ดำเนินการไปในเฟสแรกนะคะ เอามาในการนำเสนอนะคะ ซึ่งทางโครงการก็เลือกมาสอง Product นะคะ ก็คือเรื่องของการจำหน่าย ข้าวคุณภาพสูงนะคะ กับเรื่องของการแปรรูปผักผลไม้โดยใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดนะคะ ก็จะมีสอง Product นี้นะคะ ที่จะนำไปแสดงแล้วก็จำหน่ายในช่วงปลายเดือนสิงหาคม แล้วก็เดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักถึง ผลผลิตนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะคะจากโครงการ U ทู T ดอยหล่อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะและอาจารย์บอกว่าในเรื่องของสื่อประชาสัมพันธ์นะคะสามารถที่จะไปติดตามได้ในช่อง YouTube นะคะโดยเสิร์ชคำว่าของดีที่ดอยหล่อนะคะหรือว่า U ทู T ดอยหล่อมชนะคะก็จะมีทั้งหนังสั้นแนะนำนะคะดอยหล่อแล้วก็จะมีมีคลิปนะคะที่นักศึกษาบัณฑิตแล้วก็คนในชุมชนนะคะร่วมกันผลิตขึ้นนะคะเป็นรายการของดีของดอยหล่อนะคะที่เชื่อว่าต่อไปนะคะหลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลงแล้วเนี่ยก็จะทำให้คนนะคะเดินตามรอยจากคลิปที่เราเห็นนะคะหรือว่าจากหนังสั้นที่นำเสนอนะคะแล้วก็มาเที่ยวนะคะมาเยี่ยมชมในพื้นที่ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่กันเพิ่มมากขึ้นนะคะก็เป็นภาพรวมนะคะเรื่องของโครงการที่นำมาพูดคุยในช่วงเล่าขานงานวิจัยในช่วงนี้ค่ะและช่วงนี้พักรายการกันก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการกันต่อช่วงหน้าช่วงนี้พักรายการกันก่อนค่ะ
ห้องข่าว เอฟ เอ็ม ร้อย